กองทัพไทยได้ไปโจมตีเป้าหมายในใช้คำว่าบริเวณนอกเมืองปอยเปตแล้วกัน ซึ่งเป้าหมายที่เราไปโจมตีก็คือคลังเก็บอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดโดยเฉพาะยิ่งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่ทางฝั่งกัมพูชาเองนำมาใช้ในการโจมตีไม่ได้เฉพาะกำลังพลของกองทัพครับแต่หมายรวมไปถึงพี่น้องประชาชน ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นที่มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนผมว่าเป็นร้อยลูกนะเข้ามาโจมตีเป้าหมายทางพลเรือนของไทยนะครับการปฏิบัติการเกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเป็นการโจมตีเป้าหมายที่เป็น Logistic Center หรือคลังเก็บสิ่งของ ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นคลังเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีการโจมตีเนี่ยทางกองทัพไทยเองได้ผมใช้คำว่าดำเนินการด้านการข่าวนะครับผ่านขีดความสามารถที่เรามีในการที่จะพิสูจน์ทราบชัดเจนว่าเป้าหมายดังกล่าวเป็นเป้าหมายทางทหารและเราเราสังเกตกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบอาคารสถานที่ก็พบว่ามีการนำรถเข้าไปโหลดนะครับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ที่มีคุณค่าในการโจมตีและสำคัญกว่านั้นคือเราได้ ผมใช้คำว่าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็พบว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพลเรือนอาศัยอยู่ ส่งผลให้นำไปสู่การตัดสินใจที่จะโจมตีเป้าหมายที่เป็นคลังเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้าวันนี้ ก็ขออนุญาตดูภาพนะครับขออนุญาตอธิบายก่อนก่อนให้ดูภาพเคลื่อนไหวนะครับก็จะเป็นภาพที่มีการทิ้งระเบิดลงไป แล้วเห็นว่ามีจุดเล็กๆจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น จุดนี้คือการระเบิด ซ้อนของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เราโจมตีไปนะครับขออนุญาตดูภาพเคลื่อนไหวครับ ก็จะเห็นภาพที่มีการปะทุขึ้นของระเบิดในจุดต่างๆก็คือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ที่ถูกเก็บอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าการปฏิบัติการทางทหารของของกองทัพไทยมุ่งเน้นที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นครับ เราปฏิบัติการบนพื้นฐานของการปกป้องเอกราชอธิปไตยภายใต้หลักมนุษยธรรมนะครับเราโจมตีเป้าหมายเท่าที่จำเป็นครับได้สัดส่วนกับภัยคุกคามและมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างเป้าหมายทางทหารกับเป้าหมายทางพลเรือนครับ